สวัสดีค่ะทุกคน เย่วันนี้นะคะ เราจะมาทดลอง น้ำอัญชันนะคะ เย่ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทดลองแล้วก็วัดค่า pH ไปด้วยกันค่ะทุกคน ซึ่งอุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็ยาสีฟัน เบกกิ้งโซดา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ อีกสองอย่างก็คือ เอ้ย อีกสามอย่างสิ ก็จะเป็นนี่ก็ผงซักฟอก ไม่ใช่ผงอ่ะ มันเป็นน้ำอ่ะ ไม่รู้พูดว่าอะไรอ่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คืออัญชัน อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ แบบไม่ได้เลยนะคะทุกคน ขาดปุ๊บนี่แบบทดลองไม่ได้นะคะทุกคน เออ วันนี้ที่เราจะมาวัดค่า pH นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ แต่ช่างมันไปเถอะนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้อ่านค่ะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะคะ ที่ทุกคนต้องบอกว่า แม่งทำกันเกือบทุกคลิปนะคะ เออ นั่นก็คือ น้ำมะนาวค่ะทุกคน ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดน้ำมะนาวกับ ใช่ อัญชันนะคะ <laughs> เห็นเกือบทุกคลิปมีหมดเกือบหมดเลยนะคะ คือต้องใช้น้ำมะนาวเนี่ย เออ เราก็ใช้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบนะ <laughs> อ่า เราจะใส่ไปเลยนะคะปึ๊บ เราไม่รู้ว่าตัวเนี้ยทุกคนเห็นหรือเปล่านะ แต่ตอนเนี้ยเราเห็นอะเป็นสีม่วงทุกคน เราก็จะคนนะคะ นี่เป็นสีม่วง เห็นหรือเปล่าทุกคน มันสีม่วงนะคะ เย่มันจะอ่อนขึ้นนะทุกคนเห็นไหม อ่า อืม เราจริงเราก็เก่งกันดีอ่ะเอออ่า ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำอัญชันมาอีกแก้วหนึ่งนะคะ ก็คือแก้วที่สองนะคะ แก้วนี้นะคะจะใส่เบกกิ้งโซดานะคะทุกคน เบกกิ้งโซดาตัวนี้เลย อ่า อันนี้แหละ เออ เออ อะไรเดาวะ อ่า เราก็จะใส่ไปนะคะอุ๊ย โอ้ my god ใส่เยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้มันหก ใส่เยอะมากเลยทุกคน <laughs> ใส่โคตรเยอะอ่ะ แล้วเราก็จะคนกันนะคะ นี่เราก็จะคนด้วยตะเกียบนะคะทุกคน เพราะเราไม่มีที่คนนะคะ เราไม่มีที่คนเราก็ต้องใช้ตะเกียบเนาะ อ่ะ สิ่งที่เห็นจาก ตัวนี้นะคะที่ใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ข้างในนะคะตรงข้างตรง มันตรงก้นๆแก้วนะคะจะมีเอ่อเบกกิ้งโซดาอยู่นะแล้วข้างบนจะมีฟอง ฟองไอ้นี่อยู่นะคะฟองเบกกิ้งโซดาทำให้เอ่อปฏิกิริยาของตัวนี้นะคะ สีน้ำไม่เปลี่ยนเลยค่ะแต่ว่ามันมีฟองขึ้นมานะ อืม ซึ่งเทียบกับตัวของอัญชันแก้วแรกแล้วนะคะ ต่างกันมากเลยนี่ อ่าค่า pH ก็จะประมาณนี้ อ่านี่แหละค่ะ การทดลองต่อไปนะคะก็จะใส่ของ ยาสีฟันนะคะลงไปใน น้ำอัญชันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้ อัญชันแก้วที่สามมาแล้วนะคะ แก้วนี้จะใส่กับ ยาสีฟันนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดก่อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรเกลือนะทุกคน เป็นอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ซอลนะคะเมื่อกี้แม่กระซิบมาว่าซอลนะคะ <laughs> สูตรเกลือนะทุกคนอาใส่ลงไปเลย อ่าไม่ใส่ไม่เยอะนะคะประหยัดไว้ก่อนเดี๋ยวโดนแม่ด่า อ่าโดนแม่ด่ามาจะซวยเอานะคะ แล้วก็เราก็จะคนนะคะ อ่าวู้ วู้ ทุกคนต้องเห็นค่ะตอนเราคนเสร็จนะคะ นี่ สีน้ำเปลี่ยนเป็นสีขุ่นที่ขุ่นขึ้นนะคะแล้วก็สีน้ำก็จางลงนะคะเหมือน อะไรสักอย่างนะคะแล้วก็มีฟองนะคะมีฟองอยู่ข้างบนด้วยนิดหน่อยๆนะคะแต่ไม่เท่ากับเบกกิ้งโซดาเมื่อกี้นะคะ อ่าสีน้ำทะเลนะคะ แต่เป็นทะเลขุ่นนะคะ อย่างต่อไปที่เราจะผสมกันนะคะ ก็จะเป็น อย่างสุดท้ายเลยนะคะก็จะคือ น้ำยาซักผ้าค่ะทุกคน เย่ อันสุดท้ายแล้ว มาแล้วนะคะกับแก้วที่สี่นะคะ อ่าแก้วที่สี่ ตอนนี้ก็จะใส่กับน้ำยา ตัวนี้นะคะ เบานะคะเบาวินวอตลิควิดนะคะ สีชมพู ชมพูชมพูนะคะ อ่าใส่ลงไปเลยนะคะตอนนี้ เออ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวแม่ด่าได้เลยหก มันหกนิดนึงนะคะทุกคน แล้ว นี่ ตอนที่เราใส่แรกๆนะคะ ตรงข้างล่างนะคะ เป็นสีใสค่ะทุกคน เป็นสีใสนะคะ อุ้ยหกเต็มแขนเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้หกเต็มแขนเลยทุกคน <laughs> อ่ะ เราก็จะคนกันเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชม มันเป็นสีม่วงๆค่ะ
Oh, wow.
มันเป็นสีม่วงๆออกน้ำเงินน้ำเงิน เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงคะท่านผู้ชม ม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงิน แต่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเลยนะคะ อ่า มาตรงไฟนิดนึง อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นนะ เป็นสีม่วงม่วง อ่ะ สีม่วงม่วงไม่มีฟองไม่มีอะไรตกตะกอนหรืออะไรเลยนะคะ ก็นี่ อ่ะ ค่า pH ของสองตัวนี้นะคะ ของยาสีฟันแล้วก็ ของน้ำยาซักผ้าก็จะประมาณนี้ อ่ะ นั่นแหละประมาณนี้นะคะ เลอะเทอะนะคะ เลอะเทอะ เต็มแขนเลย เลอะเทอะ <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เออแต่เรื่องค่า pH ทุกคนก็อย่าลืมไปอ่านด้วยนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ยังไม่ได้อ่านมาเหมือนกันค่ะ จบคลิปนี้ก็คงต้องไปอ่านเหมือนกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมจากตรงนี้นะคะก็คือ ทำให้สะอาดค่ะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้